สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy SAMSUNG Channel นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการกู้รหัสของ Gmail หรือของ Playstore นั่นเองนะครับ วิธีการนี้นะครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัว Gmail ของเราได้ล็อกอินไว้ในโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ เราล็อกอินไว้แล้วล็อกอินไว้ตอนที่เราซื้อเครื่องมา แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ แต่ว่าเราจำอีเมลไม่ได้ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการกู้รหัสผ่านของ Gmail ของเรานั่นเอง ย้ำนะครับ เป็นวิธีการกู้รหัสผ่าน Gmail วิธีนี้ก็ต่อเมื่อนะครับ เรามีโทรศัพท์มือถือที่ล็อกอิน Gmail อยู่แล้วนะครับโอเคครับ เราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือหลังจากนั้นให้เราเลือกเมนูนะครับ Google หรือการบริการของ Google นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกเมนูการจัดการบัญชี Google กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราดู Gmail ว่าเป็น Gmail ที่เราต้องการจะกู้ข้อมูลหรือเปล่านะครับ เผื่อบางท่านล็อกอินหลาย Gmail ไว้ในเครื่องนะครับผม เมื่อเลือก Gmail ที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราเลือกเมนูความปลอดภัยหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกเมนูการลงชื่อเข้าใช้ Google เมนูนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับผมเราอาจจะทดลองนะครับใส่รหัสผ่านไปนะครับ หรือว่าเดารหัสผ่านไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใส่แล้วนะครับไม่ถูกต้องให้เรากดหากลืมรหัสผ่านนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านล่าสุดนะครับ ที่เราพอจะจำได้นะครับ ก็ลองเดาดูก่อนก็ได้ครับ อันนี้จะเป็น Android เวอร์ชันใหม่ Android เวอร์ชันใหม่จะเข้ามาเมนูเปลี่ยนรหัสผ่านเลยให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างรหัสผ่านใหม่ ได้ในเมนูนี้เลยนะครับผม ตั้งรหัสผ่านใหม่อย่างน้อย 8 ตัวอักษร ด้านบนสร้างรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันด้านล่าง แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนไม่เข้ามาเมนูนี้ แสดงว่าอาจจะเป็นตัว Android ตัวโปรแกรมเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ บางทีอาจจะ มีการแจ้งเตือนมานะครับ ให้เราเลื่อนเมนูด้านบนคลิกเมนูด้านบนลงมานะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆ แล้วให้เราแตะเข้าไปในการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราเลื่อนแล้วแตะเข้าไปในการแจ้งเตือนแล้วอาจเจอเมนูที่แจ้งให้เราทราบนะครับ เช่นอย่างในรูปนี้เลยนะคือจะเป็น เมนูคุณคือผู้ที่พยายามกู้คืนบัญชีใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราทำเราก็ต้องตอบว่าใช่ฉันเองนะครับ ก็กดตัวเมนูตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดตัวนี้เข้าไป มันจะเข้ามาอยู่ในหน้าการเปลี่ยนรหัสผ่านเลย แล้วก็เราให้เราตั้งรหัสผ่านด้านบนแล้วก็ยืนยันด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับกดคำว่าข้ามนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีเมนูแจ้งเตือนมานะครับว่าเราได้เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถตั้งรหัสผ่านหรือว่ากู้รหัสผ่านของ Gmail Playstore ของเราได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำก็รับประกันว่า จะสามารถที่จะกู้คืนรหัสผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ